ผสมพันธุ์กันดอก
ครับ
ก็เลยเอามาเลี้ยงลองเบิ่ง ที่แรกบ่ได้ตั้งใจสิเลี้ยงดอกเขาเจ้าเอามาให้เลี้ยงก็เลยเลี้ยง
บ่
บัดนี้ก็เลยคิดอยากเลี้ยงอีกก็เลยไปเอาเขาเจ้ามาอีก5 ตัว
ครับ
เขาเจ้าว่าหมูป่าแท้นั่นล่ะให้แต่ว่าจักสิให้เช้าเที่ยงแลง
แม่น ครับ
เพราะว่ามันสิกินน้ำดูเพราะว่าบ่ทันได้อันเดินป่าให้มันนะก็ต้องได้เที่ยวให้เช้าเที่ยงแลง มันมักน้ำ
อืม เรามีแบบพวกอาหารไอ้พวก หญ้าพวกอิหยังให้กินได้บ่ครับ
ให้คือกัน
อืม
มีกล้วยสุกมะฮุ่งสุกจั่งซี้ ผักบุ้งผักเกษตรจั่งซี้ก็เอามาให้ตลอด
เอากินได้
แม่นกินได้
อ๋อ
พวกหมากโม่อิหยังซี้ก็กินได้เบิด
กินง่าย
แม่น มันบ่คือหมูขาวหมู
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้อง มาติดตามเบิงหมูป่าครับผมมื้อนี้ครับพิกัดอยู่บ้านโนนค้ออำเภอคำม่วงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยว ไปพูดคุยกับเจ้าของ หมูกันนะครับเนาะไปครับไปเบิงหมูครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ
จ้า
ครับผมแนะนำตัวแนะครับผม
อันชื่ออุดมโมรศักดิ์จ้ะ
ครับผมอยู่
อยู่บ้านโนนค้อนี่ล่ะ
ครับ อำเภอคำม่วงนะครับเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาครับ
จ้ะจังหวัดกาฬสินธุ์
หมูป่าตอนนี้เฮาเลี้ยงจักโตครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูกมันก็9 ตัว
เก้าโต
แม่น
ครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อิหยังครับ หมูป่าแท้บ่เลือดร้อย
อันว่าแท้ล่ะ
ครับ
เพราะว่าอันเขาเจ้าเอามาให้เลี้ยงก็เลยเอามาเลี้ยงลองเบิ่งว่ามันมีโรงสีจั่งซี้นะ
อืม
แบบว่าอันซุมอันพี่น้องเขาเจ้าอยู่ทางสกลนคร
ครับ
บัดนี้เขาเจ้าเลี้ยง แม่ใหม่เขาเจ้าสิบ่เลี้ยงจั่งซี้นะมันได้ลูกออกมาเขาเจ้าก็เลยเอามาให้เลี้ยงก็เลยเอามาลองเบิ่ง
โอ้หมูนี่มาจากสกลนคร
ก็มาจากบ้านโนนค้อนี่ล่ะแต่ว่าอัน ทางสกลนครเขาเจ้ามาเอาจากบ้านโนนค้อไป แบบว่าอัน เขาเจ้าเป็นพี่น้องแม่น
ขยายพันธุ์ไปเนาะ อ๋อเป็นญาติ
เขาเจ้าก็เลยเอามาให้เลี้ยง
ครับ
ที่จริงก็บ่ได้ตั้งใจสิเลี้ยง
ครับ อันนี้บ่ได้ตั้งใจเลี้ยงแต่ว่า
แม่น
เป็นจั่งใดมาจั่งใดคือ ไอ้นั่นครับเริ่มเลี้ยงนะครับเป็นจั่งใดมาจั่งใดที่แรก
อันที่แรกเขาเจ้าอัน ว่ามันได้ลูกมันเป็นแม่ใหม่เขาเจ้าก็เลยเอามาให้เอาเมื่อเลี้ยงลองเบิ่งเด้ออันเพราะว่ามันเป็นเจ้าของก็มีโรงสีเขาเจ้าวาจั่งซี้ก็เลยเอามาลองเบิ่งที่แรกนั่น
อืม ครับ อ๋อ ครับ
บ่แม่นว่าตั้งใจอยากเอามาเลี้ยงเด้ที่แรก
อืมครับ
เลย ก็เลยเอามาลองเบิ่ง
ครับที่นี่พอเลี้ยงแล้วเป็นจั่งใดครับผลตอบแทน
มันก็อันนี้อยู่บ่ทันมันก็บ่ทันได้ขยายดอกเพราะว่าอันตัวนั้นก็มาแต่ภาคภูคือกัน
ครับ
มันบ่ทันได้ผสมกันแหมมันทันได้มีลูกมีเต้าจักเทื่อ
อ๋อบ่ทันได้ขายลูกจักชุดเลยแม่นบ่ครับ
แม่น แม่น
อืม
เพราะว่าหัวเจ้ามาเลี้ยง
หัวแต่มาเลี้ยงเริ่มต้นเนาะครับเนาะ
แม่นเริ่มต้นหัวแต่เริ่มต้น
ที่นี่ครับเบิ่งหมูพี่น้อง เบิ่งหมูครับ
ได้หลายเดือนแล้วล่ะอันนี้ก็ได้
มีเก้าโตนะครับเนาะ
แม่นอันนั้นก็บ่แม่นลูกมันดอกเอามาแต่พุ่นคือกัน
ครับ
ที่แรกเลี้ยงสี่ตัวซุมนี้แล้วบัดนี้ก็เลยคิดอยากเลี้ยงอีกจั่งซี้แหมก็เลยเอามาเลี้ยง
อืม ลูกนี่เอามาแต่ไสครับ
มาแต่สกลคือกัน
สกลคือกัน
แม่น
เอาเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ
โอ้ยอัน <laughs> เจ้าอยู่ เงินอยู่หน้ารถเงินอยู่หน้ารถ
คือเรามีโรงสีพร้อม
แม่น
บัดนี้ รำเราก็มี
แม่น
ครับ ก็เลยเอามาเลี้ยงลองเบิ่ง
แม่นก็เลยลองเบิ่ง
พอเลี้ยงไปแล้ว ก็เป็นจั่งใดครับพอเลี้ยงไปแล้ว
มันก็เลยคิดอยากเลี้ยง
อืม ครับ
ก็เลยไปเอาซุมนั้นมาเลี้ยงอีกจั่งซี้แหม
ลองเลี้ยงเบิ่ง
แต่ว่ามันหากบ่ทันได้อั่น ผสมพันธุ์กันดอก
ครับ
ก็เลยเอามาเลี้ยงลองเบิ่ง ที่แรกบ่ได้ตั้งใจสิเลี้ยงดอกเขาเจ้าเอามาให้เลี้ยงก็เลยเลี้ยง
บ่
บัดนี้ก็เลยคิดอยากเลี้ยงอีกก็เลยไปเอาเขาเจ้ามาอีกห้าตัว
ครับ
เขาเจ้าว่าหมูป่าแท้นั่นล่ะแต่ว่าจักสิจั่งใดดอกเราก็บ่จัก
แม่น งามงามครับหล่อหล่อ ตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์จักโตแม่พันธุ์จักโตครับ
มีเท่านี้ล่ะเพราะว่าตัวนั้นมันก็พิการเนาะหมูผู้ตัวหนึ่งหมูแม่สองตัว
อ๋อ เขาเป็นแต่กำเนิดบ่ครับเนี่ย หรือว่า
ก็บ่ล่ะเอามาแล้วมันออกคอกจั่งซี้แหม
<chuckles> ครับ
บัดนี้เอาขึ้นมันผันงัดเข้าจั่งซี้มันก็เลยอั่นเป็นจั่งซั้นเลย เขาเจ้าก็มาขอซื้ออยู่ซุข้อยหั้นบ่ขายเพราะว่าอั่น
อืม
ห่ามันตายก็มันตายเอาไปถิ้มจั่งซี้นะเพราะว่าได้เลี้ยงมันแล้วก็เฮ็ดบาปมันพิการก็เลี้ยงไปจั่งซี้เลย
ครับ
มันก็กินง่ายอยู่ง่ายอยู่เดะ
ครับ
ไคอยู่
ปกติเราก็เอารำให้กิน
แม่นเอาหำ
เป็นอาหาร
แม่น
เราให้อาหารเวลาใดครับ
เช้าแลงสองเวลา
สองเวลา
แต่ว่าน้ำนั่นสิให้เช้าเที่ยงแลง
ครับ
เพราะว่ามันสิกินน้ำดู๋เพราะว่าบ่ทันได้อั่นเดินประปาให้มันนะก็ต้องได้เที่ยวให้เช้าเที่ยงแลง มันมักน้ำ
อืม เรามีแบบพวกอาหารไอ้พวกหญ้าพวกอิหยังให้กินได้บ่ครับ
ให้คือกัน
อืม
มีกล้วยสุกบักหุ่งสุกจั่งซี้ ผักบุ้งผักเกษตรจั่งซี้ก็เอามาให้ตลอด
เอากินได้
แม่นกินได้
อ๋อ
พวกหมากโมอิหยังจั่งซี้ก็กินได้เบิด
กินง่าย
แม่น มันบ่คือหมูขาวหมูขาวผัดบ่ได้กินแต่หัวอาหาร
อืม อายุจักเดือนแล้วครับตอนนี้หมูของเรา
จั่งว่าหลายเดือนแล้วเดะจำบ่ได้คือกัน
<laughs> จำบ่ได้คือ
สิบ่ 6-7 เดือนแล้วบ่
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้หมูงามอีหลีครับพี่น้องเบิ่ง
มันอยู่นำรำบ่มันก็เลย
หน้ายาวหมู งามงามครับ
ก็เอามา
ตัวผู้ตัวหนึ่งแม่นบ่นี่
แม่นตัวผู้สองนั่นล่ะแต่ตัวพิการนี่มันสิมีผู้สองแม่สอง
อืม ครับ อันแม่ ทับแล้วบ่ครับเนี่ย
บ่ทันได้ทับ จักทับบ่ทับหรอว่ามันบ่ทันได้เห็นมัน
พันธุ์ถ้าเกิด
เพราะว่ามันอยู่นำกันเนาะเฮาก็บ่ฮู้จั่งซี้นะ
ครับ โอ้เฮาก็บ่ค่อยได้มาวุ่นไอ้เบิ่งมันปานใดเนาะ
บ่ถัด แม่นถัดเกลือยามมื้อเช้าแล้วก็สีข้าวจั่งซี้นะ
ครับ
ฮอดเวลาเกลือก็จั่งมาเกลือจั่งซี้แหม
เราบ่ได้อยู่นำมันตลอด
แม่นบ่ได้อยู่ตลอดก็เกลือเช้าแลงนั่นล่ะ
ครับ เลี้ยงง่ายบ่ครับ
ง่ายอยู่เดะสำบายอยู่มันกินง่าย
เนาะ
กินเบิดเด้พวกข้าวเหนียวจั่งซี้มันเป็นข้าวเย็นแล้วเราเอามาให้กินจั่งซี้ก็กินเบิด
โอ้
มันกินเบิด
ผักมี
แม่น
หยังมาเอาให้กินกินง่ายๆ
กินเบิด แม่น
บ่เห็นมีน้ำ
น้ำเอาใส่คุให้มันเพราะว่าบ่ทันได้ดื่มอันนั้น
<laughs> โอ้มันก็ความที่ เดิมประปาเนาะครับเนาะ
แม่น
เอามาเบิ่งลูกครับบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งลูกนะครับเบิ่งลูกทางพี่ ลูกนี่ก็
ได้สอง
ขออนุญาตป้าเอิ้นพี่ก็ได้นะครับเอิ้นพี่ นะครับ ลูกนี่ เป็นสายพันธุ์เดียวกันเลยแม่นบ่ครับ
แม่นอันเดียวกัน
กับคอกทางนี้
แม่น
โอ้อยากได้ลูกเด้เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องครับ งามงามงามอีหลี พันธุ์ โอ้กับเฮาบ่ทันได้ขายลูกมันเนาะครับเนาะ
บ่
อยากรู้ว่าถ้าเกิดเฮาขายเนี่ยเฮา
เอา มาเลี้ยงแม่พันธุ์น่ะนี่ ซื้อมานำเขาเจ้านั่น
โตจักบาทนะครับซื้อมา
600เด้ออกนม600-700แล้วแต่คนแล้วแต่เขาเจ้าขายให้แหม
ครับ
อันนี้ไทเรือนเขาเจ้าบ่อยากเอาเงินนำล่ะก็เลยเอาให้เขาเจ้าเพราะว่าซุมนี้เขาเจ้าก็มาให้ฟรีแล้วแหมบ่ได้เสียเงิน เจ้าให้มาให้เลี้ยง
อยู่สกล
แม่นซุมนี้ก็เลยเอาให้เขาเจ้าห้าตัวนี่ก็3,000
อืม
ให้ค่าเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าหยังให้แหม
ครับ
ออกนมพอดี2 เดือนจักมื้อบุนี่เอามา มันออกนมแล้ว
บ่ปันเอาไปเลี้ยงแหน่บ่
บ่ทันได้ว่าเดะเพราะว่าอยากเลี้ยงมันไปซะก่อนแหม
<laughs> อ้าวถ้าเกิดมันท้องหันมีลูก
แม่น
เดี๋ยวผมสิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับช่องทางในการติดต่อมีเบอร์โทรบ่ครับผมขออนุญาตขอเบอร์โทรด้วยครับ
มีอยู่
ช่องทางการติดต่อขอเบอร์โทรนะครับ
0931028006
ครับผมอันนี้ช่องทางในการติดต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหมูออกลูกหรือว่า ประมาณนี้แหละครับเนาะ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง่
แต่ว่าตัวน้อยนี ผสมหัวอาหารอยู่เพราะว่าอยากให้มันใหญ่แหมก็เลยเอา ผสมใส่ห้ำใส่เข้าไปให้มันกิน
ครับ
พี่ตัวใหญ่บ่ได้ผสม
ครับ
คือบอกไม่เอามาซ้ำนี่คือกันนั่นล่ะ น้อยๆซ้ำนี่ก็สิให้มันกินกาประมาณ มันใหญ่ขึ้นก็สิเซาให้กินนะ
อืม
เพราะว่าอ้อยให้มันใหญ่เพราะว่ามันออกจากนมแม่ใหม่จั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยย้านมันรั้งก็เลยผสมซื้ออาหารมาผสมให้มันกิน แต่ซุมใหญ่นี่บ่ได้กินแล้ว ธรรมชาติเลย
เอาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยตัวนี้เนาะครับเนาะ
เหลือห้ำใส่เข้าปาก แม่น ไปพ่อผักพ่อหยังสิก็เอามาให้กิน
เลี้ยงแบบง่ายๆ
แต่ว่าลางเทื่อก็ซื้อกล้วยกล้วยนี่สิซื้อให้มันกินอยู่
ครับ
พวกกล้วยพวกหยังลางเทื่อของเจ้าของมีก็บักมาไว้เทื่อละเครือ
อืม
จั่งซี้สุกสุกก็ให้มันกินนะ
ครับผม บรรยากาศครับพี่น้องเลี้ยงอยู่เป็นสวนปาล์มเด้นี่ครับเนาะ
แม่นสวนปาล์ม
เลี้ยงอยู่สวนปาล์มครับพี่น้องบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยนะครับ อ่ะ อยู่นอกบ้านพร้อม เหมาะอีหลีครับพี่น้อง
เหมาะอยู่
อืม
มันอยู่นอกบ่ได้อยู่ในแหม
แม่นแม่นแม่นครับ
บ่ได้ย้านคนเหม็นขี้เหม็นหยังมันเนาะ
หมูก็งามหมูก็หล่อโอ้ตัวผู้หล่อ
แต่ว่ามันหักขี้
ตัวแม่ก็งาม
มันขี้เป็นหม้องเด้หมูอันนี้
ครับ เอา เดี๋ยว มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
จ้า
<laughs> พี่เพิ่นก็มีธุระไปเฮ็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดออกลูกออกอิหยังเดี๋ยวผมก็สิสอบถามแล้วก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ พี่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ